ในมุมผมเนี่ยถ้าจะแก้ปัญหายาเสพติดให้ให้ดีเนี่ยคือการกำหนดจำนวนเม็ดจะหนึ่งเม็ดห้าเม็ดสิบเม็ดยี่สิบเม็ดร้อยเม็ด ผมว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ คือถ้าคุณอยากได้ผู้ขายคุณก็ต้องไปดูเรื่องพฤติการพฤติกรรมต่อให้ผู้ขายเนี่ยพกมาเม็ดเดียวคุณก็ต้องดำเนินคดีในฐานะ ผู้ขายแต่สิ่งหนึ่งคุณก็ต้องให้ความสำคัญว่าถ้ามันกรณีที่เป็นผู้ขายรายย่อยที่เขาเขาได้กำไรมาก็เพียงแค่เสพคือเขาก็ไม่ได้ต่างจากผู้เสพคุณจะปฏิบัติกับเขาแบบไหน การจับขังมันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งนักโทษล้นคุกสองพอคุณเอาเขาเข้าไปมันก็ไปเกิดการแลกเปลี่ยนวิชาอำมหิตต่างๆบ้านเราอ่ะมีโครงสร้างที่จะรองรับอยู่อย่างเช่นพวกคุมคุมประพฤติพอคุณพบว่ามีมีเรื่องของการใช้ยาคุณจับคุณออกใบเตือนแล้วก็ออกใบบังคับให้ต้องไปรายงานตัวเหมือนให้เขาไปเช็คอินให้เขาไปเช็คระยะหรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็ได้พอคุณเห็นเริ่มจะมีอาการทางประสาทเพี้ยนๆคุณก็จัดการเขาได้เร็วให้เขามารายงานเนี้ยนอกจากดูแลทั่วทั่วถึงดูแลเท่าทันคุณก็ไม่ไม่ไม่ต้องเสี่ยงกับการเอาคนไปรวมกันแล้วเกิดเครือข่ายค้ายาที่คุณกลัวด้วย ผมชื่อสุพจน์ ตั้งเสรีทรัพย์ครับชื่อเล่นชื่อตีครับเป็นปัจจุบันเป็นผู้จัดการกลุ่ม APASS ในอดีตเนี่ยผมเป็นผู้ใช้ยามาก่อนคือเริ่มตั้งแต่ประมาณมสองก็แบบเราก็ชอบชอบเที่ยวชอบสนุกนะฮะพอเลิกเรียนก็ก็ไปกับเพื่อนไปสูบกัญชาสูบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอประมาณมสามเราก็เริ่มมีคนเอาเฮโรอีนเข้ามาในกลุ่มก็เริ่มเริ่มสูบเฮโรอีนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ใช้มาเรื่อยเปลี่ยนจากสูบไปฉีดอะไรเงี้ยพยายามเลิกอยู่คือตัวเองใช้ยาอยู่ประมาณแปดปีคือครั้งแรกที่ที่พยายามเลิกยาคือหลังจากใช้ได้สามเดือนพอใช้ได้สามเดือนเราก็รู้ว่าตัวเองติดแล้ว คือตั้งใจเลยว่าจะพยายามเลิกแต่ว่ามันเลิกไม่ได้พอเลิกได้ประมาณห้าวันก็ก็กลับไปอีกเนี่ยแล้วระยะเวลาแปดปีคือแบบใช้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 พยายามจะเลิกใช้ใช้ใช้พยายามจะเลิกเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดมีหลายครั้งที่ที่ตัว ตัว ครอบครัวก็คือแบบ เขาก็เข้าใจเนาะครอบครัวเขาก็เข้าใจแล้วก็ พยายามพูดกับเราดีแม่ก็มาบอกว่า เอ่อ ติดยาใช่ไหมถ้าติดยาบอกแม่ดีๆเราตั้งต้นกันใหม่ได้ เรา เราบอกกันตรงๆแล้วเราก็ไปรักษากันไปดูแลกัน ไม่ว่ากัน ถามว่าเมื่อก่อนหาง่ายไหมหาง่ายถามว่าวันนี้หาหาง่ายต่างจากเมื่อวันนั้นไหมไม่ต่าง คือช่วงช่วงอย่างอย่างเฮโรอีนเนี่ยนะ คือคือมันต่างกันอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเฮโรอีนเนี่ยมันขายมาเป็นหลอดกาแฟหลอดเท่านี้ หลอดเท่านี้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทมาช่วงช่วงห้าสิบบาทถ้าเป็นช่วงที่ทักษิณปราบปราบปรามหนักๆเนี่ย หลอดเท่านี้ ลีกแบนจนตรงกลางเนี่ยมันติดกันแล้วยาไปหลบไปอยู่สองข้างเป็นพัน ห้าพันก็มี เช้าไปเอาพันหนึ่งเย็นไปเอาสามพันคือตาม ยิ่งตำรวจยิ่งจับมากของก็ยิ่งแพงแต่คนมันต้องใช้อ่ะคือคือมันเป็นความแปลกของคนเสพยาเหมือนกันก็คือว่ามันก็จะมี อะไรก็ไม่รู้ว่าผุดออกมาจากในหัวที่มันเป็นวิธีที่จะสรรหาเงินให้ได้ซึ่งแบบ แต่พอเวลาที่มันเลิกยาแล้วมัน มันหาเงินแบบนั้นไม่ได้ บางทีก็เป็นข้อตกลงว่าตอนไปส่งให้เขาเขาจะแบ่งให้เราเท่านั้นเท่านี้ใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ส่วนหนึ่งก่อนจะไปถึงมือเขาเนี่ย <laughs> เราก็เอาเก็บไปหน่อยนึงแล้วอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเสพใช้กัน ผมเชื่อว่าเยอะที่สุดเลยก็คือคือการเป็นผู้ค้ารายย่อยสมมติว่าเม็ดละสิบบาท แถวหนึ่งสิบเม็ดก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าคุณไปซื้อหนึ่งแถวคุณจะซื้อได้ราคาแปดสิบบาทคุณเอามาขายตัวละสิบตัวละสิบตัวสิบคุณคุณก็ได้กำไรยี่สิบบาทถ้าเกิดคุณได้เสพเองอ่ะสองสองเม็ดนั่นคือที่ผมจะเสพเองมันก็ทำให้หนึ่งไม่ต้องไปขโมยไม่ต้องไปก่ออาชญากรรมอย่างอื่นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเป็นผู้ขายรายย่อย ซึ่งถามว่ากำไรมันร่ำรวยไหมมันไม่ได้ร่ำรวยมัน กำไรที่ได้มันคือการที่ตัวเองเสพแล้วไม่ต้องไปขโมยของคนอื่นเท่านั้นเอง ผมผมโดนจับบ่อยมากตอนนั้นอ่ะผมตอนที่ผมใช้ผมก็โดนจับบ่อยเพราะว่าบ้านผม คนจีนเนาะขายอาหารชนชั้นกลางถ้าจับก็มีเงินจ่ายก็จะโดนจับบ่อยเพราะว่าเขารู้ว่าจับผมว่าจะมีคนไปยัดเงินเอาเอาออกครับเพราะตอนผมอยู่ศูนย์บำบัดเนี่ยผมอยู่ศูนย์บำบัดเกือบสองปีคนที่เข้ามาอยู่ <laughs> จะมีทั้งคนเคยติดคุกคนไม่เคยติดคุกก็มีมีทุกรูปแบบมีทั้งคนขายมีทั้งคนเสพจะจะหมุนเวียนคือในช่วงสองปีที่ผมอยู่ศูนย์บำบัดคนที่แบบหมุนเวียนเข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไปเป็นเป็นพันก็อาจจะมีคนที่อยู่ก่อนผมออกไปแล้วแล้วก็กลับมาหรือว่าบางคนก็มาอยู่หลังผมแล้วแต่แป๊บเดียวก็ออกไปแล้วก็กลับมาอีกเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ประมาณ สองสาม รอบแต่ว่าถ้านับเป็นจำนวนหัวมันเยอะมันมันเป็นพันความที่เราอยู่ด้วยกันในนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ไม่มีอะไรทำนอกจากการเล่าชีวิตของกันและกันรู้ <laughs> เรา คือเราก็จะรู้จักกันมากกว่าเพื่อนข้างนอกอีกเพราะว่าเราแบบ กินอยู่ด้วยกันนอนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่ในนั้นทุกคนก็จะต้องมีงานมีอะไรเราก็จะทำด้วยกันมันก็จะทำให้แบบสนิทสนมรักกันมากแม้กระทั่งไม่ต้องอะไรคือกลุ่มเป้าหมายทุกวันนี้ผมทำงานอยู่เนี่ยเราเราเปิดศูนย์บริการ แล้วก็จะมีผู้ใช้ยาที่เขายังใช้ยาอยู่เนี่ยเข้ามารับบริการก็จะมีมีคน ที่เขาชวนชวนกันมาเนี่ยมีหลายคนที่เขารู้จักกันตอนอยู่ข้างในคนที่ที่รักกันมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปรู้จักกันข้างในแล้วข้างในในนั้นมันเป็นชีวิตที่ลำบากเนาะแล้วมันการที่เขาพึ่งพาอาศัยกันในนั้นน่ะมันเหมือนกับทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนแท้ที่แบบว่าดูแลกันช่วยเหลือกันเอาตัวรอดมาด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ออกมาข้างนอกเขาก็รักกันมีมีงานมีอาชีพอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกต่อกันออกมาช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็รวมไปถึงถึงการขายยาด้วยซึ่งแบบบางคนเนี่ยที่มีช่องทางดีๆซื้อยาได้ในราคาถูกก็ก็จะแนะนำคนอื่นว่าอย่างเช่นคนนี้รับอยู่ราคานี้ถ้ารับกับฉันราคามันก็ถูกลงอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นทั้งการหาลูกค้าเป็นทั้งการ แนะนำของดีบอกต่ออะไรเงี้ยอ่ะสนิทมากอยากให้ได้ราคาถูกอันนี้ก็แบบบอกบอกต่อด้วยฐานะหวังดีแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับคุณหรอกแต่ว่าผมก็อยากได้ลูกค้าเพิ่มผมก็แนะนำเช่นกันเนี่ยคือการเอาคนมาไปรวมในคุกมันมันไม่ใช่แค่เรื่อง เกิด คอนแทคของการซื้อขายยาคือมันไม่ใช่แค่คนเสพ ด้วยกันคนเสพกับคนขายไปอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเกิดคอนแทคของการซื้อขายยาแต่มัน มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ตั้งแต่แบบการต้มตุ๋นหลอกลวงการเทคนิคการโกงไพ่อย่างเงี้ยวิธีการงัดแงะแกะอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมก็เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีหรอกเขาออกมาเขาอยากจะตั้งต้นชีวิตใหม่อยากจะทำงานอยากจะ มีชีวิตที่ดีแต่แต่พอออกมาแล้วเนี่ยเดิมไม่มีประวัติติดคุกติดตารางมันก็อาจจะหางานไม่ได้ง่ายอยู่แล้วแต่พอมันมีประวัติติดคุกติดตารางยิ่งเป็นคดียาด้วยเนี่ยมันยิ่งหางานยากมันเปรียบเสมือนอย่างนี้นะว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะเดินไปสู่ชีวิตปกติเนี่ยแต่มันยากมากเพราะว่าไปสมัครงานก็มีมีใครรับต้นทุนตัวเองก็น้อยงานก็หายากมันเปรียบเหมือนกับการขับรถไปบนทางลูกรังในขณะเดียวกัน อีกทางเนี่ยมันเป็นทางลาดยางถนนแปดเลนเหมือนขับเฟอร์รารี่ไปเลยก็คือช่องทางการขายยาก็คือกลุ่มพ่อค้ายาเขาเขาเขาต้องการคนเยอะแยะอยู่แล้วที่จะมาเป็นสายสายส่งสายวิ่งสายขายให้เขาอยู่แล้วเขาต้องการคนกลุ่มนี้เขาก็จะบอกว่า ถ้าไปไหนไปไม่รอดโทรหาพี่พอมันดิ้นรนพยายามดิ้นรนไปทางนั้นแล้วหนึ่งตันไปไม่ได้สองไปแต่เงินมันไม่พอใช้จ่ายเอาตัวไม่รอดมันก็มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะนึกนึกถึงทางนี้ โปรแกรมถ้าจะอยู่แบบครบโปรแกรมแล้วเลิกได้เนี่ยแปดเดือนถึงหนึ่งปี standard เขาเลยแปดเดือนถึงหนึ่งปีแต่ผมอยู่ปีกับสิบเดือนคือตอนแรกที่ผมเข้าไปอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าผมตั้งใจว่าผมเข้าไปอยู่แค่ผมหมดอาการเสี้ยนทางร่างกายคือคือปกติเราอยู่บ้านเนี่ยเราเลิกไม่ได้เพราะว่าเราเสี้ยนพอมันมีอาการเสี้ยนทางร่างกายเราทนไม่ได้ทนไม่ไหวเราก็จะวิ่งออกไปหายาทีนี้พอตอนไปอยู่ในในศูนย์บำบัดเนี่ยผมคิดว่าแค่อยู่หนึ่งเดือนพอครบหนึ่งเดือนผมหมดอาการทางร่างกายผมจะกลับบ้านแต่พออยู่ไปครบหนึ่งเดือนปุ๊บเนี่ยอาการทางร่างกายมันดีขึ้นแล้ว แต่ว่าเรา ในนั้นน่ะมันมีเรื่องของการเรียนรู้เราพบว่าการกลับไปใช้ยามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเสี้ยนแต่มันมีเรื่องของการน้อยใจโกรธโมโหดีใจมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งถ้าเราจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรากลับไปใช้ยา คือผม ผมไปอยู่ศูนย์บัตรปีปีสิบเดือนมันมันก็ไม่ต่างจากคนที่ไปติดคุกปีหกเดือนหรอกคือมันก็ไปอยู่กับอีกสังคมหนึ่งพอออกมาข้างนอกถนนหนทางมันเลี้ยวไปไหนอะไรเต็ม เอ็ม พี สาม มันคืออะไรวะคือทุกคำศัพท์มันเป็นสิ่งใหม่มันมันไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งใบแบงค์พันรุ่นใหม่เราก็ไม่รู้จักคือคนที่มันต้องต่อสู้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ในในชีวิตเนี่ยมันมันก็ยากแล้วแล้วก็พอไหนๆมันต้องมาต้องต่อสู้กับทัศนคติหรือท่าทีความไม่ไว้ใจของคนในครอบครัวมันทำให้ยิ่งแบบคนที่มันต้องการกำลังใจแต่มันถูกบั่นทอนกำลังใจมันยิ่งแย่มันมันสุดท้ายมันทำให้ไปไม่รอดหลายคนพอกลับมาแล้วอยากจะอยากจะทำงานมันก็มาหางานไม่ได้อยากได้กำลังใจก็โดนครอบครัวบั่นทอนกำลังใจอะไรเงี้ยขับรถหางานตาแดงกลับมาก็หาว่าไปใช้ยามาอีกอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันมันเหมือนเราโดนเฆี่ยนตีทางจิตใจตลอด คือตอนผมเลิกยามาใหม่ๆแล้วผมนั่งแท็กซี่ไปไหนเนี่ยผมก็จะเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยพี่ผมเนี่ยติดยาแปดปีนะผมเลิกยาไม่ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วนะนู่นนี่นะคำพูดแรกที่พูดออกมามันจะบอกว่าจริงเหรอ จริงดิเลิกได้จริงเหรอเลิกได้จริงสิไม่เคยเห็นใครเลิกได้เลยนะแสดงว่าคนส่วนใหญ่อะไม่เชื่อว่าการเลิกยามันเลิกได้ไม่เชื่อว่าการเลิกยามันเลิกได้จริงแต่ถ้าคุณไม่เชื่อว่าการเลิกยาเลิกได้จริงแต่ทำไมคุณพยายามให้ผู้ใช้ยาไปเลิกคุณรู้ว่าใครติดคุณก็บอกว่าต้องไปเลิกและไอ้ความไม่ไม่เชื่อเนี่ย ถ้ามันเป็นครอบครัวเราเราก็จะไม่เชื่อว่าครอบครัวเราเลิกได้มันอึดอัดอะคือเราจะอยู่แบบไหนกำลังใจมันไม่มีคนติดยาคือมันกิ้วกับตัวเองอยู่แล้วว่าเราทำผิดกับครอบครัวมาเยอะทำผิดกับตัวเองทำผิดกับสังคมมาเยอะมันอยากจะตั้งต้นใหม่แต่ว่าพอจะทำอะไรสักหน่อยเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าทำได้ไม่มัน เราเลิกยาก็ไม่เชื่อว่าเราเลิกได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็หมดกำลังใจคนคนที่มีประสบการณ์การใช้ยาก็ต้องต้องมีกำลังใจมากครอบครัวเองก็ต้องต้องรู้จักที่จะให้ให้กำลังใจแล้วก็มองมองคนในครอบครัวเองตัวเองใหม่อะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.